สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ T-100 LT นะ เป็น LT เป็นรถเบา tier สิบของโซเวียต ซึ่งแทบจะไม่ได้เห็นเลยนะ เออคันนี้นานๆจะเอามาได้ดูสักทีหนึ่ง ซึ่งผู้เล่นชื่อว่าชา แอสนาเบิลป่ะ เอออ่านผิดขออภัยนะครับ ผมเรียกชาแล้วกัน อืม ชามาอยู่ใน map เอเรนเบิร์ก เกิดทางฝั่งใต้นะครับ เกิดทางฝั่งใต้ มากับเพื่อน platoon กันมา สาม คนเป็นฟอร์สหนึ่งห้าห้า แล้วก็กริลสิบห้า ด้วย ซึ่งชาก็มายืน passive นะตำแหน่งตะวันตกนะครับ บนเขาเห็นทั้งฟอร์สบีเห็นทั้งคอนเวย์นะ ก็บอกให้เพื่อนยิงเพื่อนยิง คือเพื่อนยิงอาจจะยิงไม่ได้นะ เขาก็เลยไม่ได้ยิงนะ <laughs> คันนี้นี่แปลกหน่อยนะ เป็น LT ที่ลูกกระสุนลูกปกติเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ ลูกทองเป็นลูก เอ พี เห็นด้วยครับ G ซอ รถถัง G ซอ tier เก้า ซึ่งเกมนี้เจอกับห้อง tier เก้า tier สิบ มีอาร์ตี้ข้างละหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ทางชาแอสนาเบิลนี่เขาเกิดทางฝั่งเหนือ ลูกปกติเป็น เอ พี ซี อาร์ วิ่งเร็ว แต่ว่าลูก เอ พี ลูกทองนะ เป็นลูก เอ พี วิ่งช้ากว่า แต่เจาะเยอะกว่า เออ ประมาณนั้น อุปกรณ์ใส่มา สาม ชิ้นเป็นพัดลมครับ แล้วก็ตัวกล้องผู้การนะที่มองทะลุพุ่ม แล้วก็กล้องม่วงเลยนะ กล้องเครื่องผิวเลนม่วงเลย เน้นมา passive เน้นมาเปิดนะครับ ฟอร์สบีฝั่งตรงข้ามนี่ดันขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนที่มาสองคนอยู่ด้านหลังครับ คอย support ให้เนี่ยดูจาก minimap ในเมืองนี้แดงเถือกเลยนะ แดงเถือกเลย ชาเข้ามายืนตรงนี้นานเลยนะ เห็นโฮลี่สามครับ โอ้อาร์ตี้ลงให้นะ ได้มาสามร้อยสิบหก assist ฝั่งตรงข้าม แอล ที ฝั่งตรงข้ามนี่ เป็นมันติคอร์นะ ยังไม่เห็นเลย ไม่รู้เขาอยู่ไหน ซึ่งชายืนอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครมา เปิดไม่มีใครมาอะไรด้วยนะ ยืนเก็บ assist ไปครับ ชี้เป้าได้มาพันห้าพันแปดแล้ว เห็นโฮลิสามคันเดิม แม่มันที่คออยู่ข้างหลังครับ มายังไงทำไมไปยังไงทำไมมองไม่เห็นแต่ตอนนี้ชาขยับครับ เข้ามาเก็บฟอร์สบีด้านหลังครับ ล็อกเป้าหนึ่งนัดเรียบร้อยครับ โอ้โหมันติคอนี่แบบ ทางดีจัดล็อกเป้ามันติคอปั๊บแล้วก็ซัดไปหนึ่งนัดครับเมื่อกี้มันติคอเพิ่งจะยิงไปแล้วยิงพลาดซะด้วย ชาโหลดเร็วกว่าครับล็อกเป้าอีกทีหนึ่ง สองนัดไป หันหน้ามารับเขาหน่อย ล็อกเป้าอีกที สามนัดแล้วเขายิงพลาดอีกแล้วครับมันดีคอ มันดีคอน่าจะเน็ตไม่ดีหรือยังไงไม่รู้ครับแต่ชายิงรัวๆครับล็อกเป้ายิงก็ยังไงก็โดนครับ โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาล็อกเป้ายิงบล็อกได้ด้วยโอ้โห แม่ ไม่รู้ว่ามันดีคอยิงไม่เป็นหรืออะไรครับแต่ว่าเก็บไปแล้วครับ หนึ่งคิว เป็นสองคิวเพราะว่าเมื่อกี้เก็บฟอสไปด้วยนะ เออ เลือดยังเต็มครับตอนนี้ สบายขึ้นเยอะครับตอนนี้เพราะว่าเป็น แอล ที คันเดียวในเกมแล้ว วนไปวนมาขยับมาที่เดิมครับมายืน passive เหมือนเดิม สกอร์ยังไม่ได้หนีกันมากครับสามต่อสอง ในเมืองตรงนี้เห็น อี ห้า ครับเรียบร้อยครับลาดไปครับ มีช่องเล็กๆอยู่ ลาดด้วยความแม่นยำครับได้มาคิวเป็นสามคิวแล้วไฟไม่ติดด้วย ขยับมาอีกพุ่มหนึ่งตรงนี้ ลาสปอตบนเขานี่มีคนอยู่นะ เป็นรถถังจีซอนะ ชาขยับขึ้นมาครับ ขึ้นมาบนเขาเลย แล้วก็ ขวามือไกลๆครับเห็นโฮลิสามครับยิงด้านข้างไปหนึ่งนัด อ่ะเพื่อนเก็บไปครับ รถถังจีซอตรงนี้ครับอีกคันหนึ่งนะนี่เป็นอีกคันหนึ่ง รอโหลดโหลดโหลดทันไหมไม่ทันครับ เดินหน้ามาอีกหน่อยหนึ่งถอยมาโอ้โหแม่นครับแต่ว่ายังไม่จบนะเหลืออีกยี่สิบเอ็ด โอ้ในเมืองนี้เขาดันกันมาแดงเถือกเลย สกอร์ห้าต่อเจ็ดครับตามอยู่สองแต้ม ชาขยับขึ้นมาอีกครับ เพราะว่ารถถังจีซอยคันที่อยู่บนเขานี่หายไปแล้วไม่รู้ไปไหน ก็มาเปิดตรงนี้หน่อย เอาพื้นที่ โอ้แล้วก็เดินเข้ามาเลยครับ last spot มี convoy แล้วเจอ convoy ครับอยู่ในพุ่ม โอ้ไฟติดครับนึกว่าจะไม่ติด เจ็ดเท่าครับสกอร์ตอนนี้ ตรงนี้มีเนินบังให้เล่นอยู่นิดนึงนะ แต่ว่ามุมกดตัวเองเนี่ยไม่ได้ครับ ก็เล่นตรงนี้ครับ โอ้อาร์ตี้มาครับโอ้โหโดนมาสองร้อยสามสิบสี่ แต่ว่าตัวเองนี้โหลดเร็วอยู่ครับแหมนัดนี้ไม่โดนครับ ไม่ได้ใส่ตัวปรับถึงเสถียรอะไรมานะเอามาเปิดนัดนี้สแนปก็ไม่โดนนี่ครับ เอาใหม่ครับ ต้องเล็งดีๆหน่อย ได้แท็กด้วยครับสามร้อยห้าอาร์ตี้มาอีกแล้วโอ้โหสองร้อยสิบสี่ ยังเห็นหัวอยู่นิดเดียวนะยิงยากมาก แล้วตัวเองก็ติดสตันอยู่ด้วยตอนนี้ โยกมาฝั่งนี้ครับ ไม่เห็นครับเนินบังอยู่ ออกครับตอนนี้ ชามูฟออกครับ ไม่ไหวครับอาจจะโดนดาอาร์ตี้ ซัดมาอีกนะเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ไม่ไหวครับออกครับมาช่วยเพื่อนในเมืองครับ เพื่อนเล่นกริลสิบห้า บวกกันอยู่กับ Object สี่สามศูนย์ ยู ชาวิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนครับ โอ้โหเพื่อนโดนเพื่อนโดนหนักอยู่นะ เพื่อนเรามาแล้วล็อกเป้าไว้ก่อนครับหนึ่งนัดโอ้แต่เพื่อนไปแล้วครับเพื่อนบอกไม่อยู่แล้วไปก่อนแล้วนะ โอ้โหกลายเป็นว่าต้องมาหนึ่งหนึ่งกับสี่สามศูนย์ ยู ครับโอ้โห โดนลูก เอช อี เข้ามาห้าร้อยสี่สิบห้าวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทันโอ้โห แล้วโดนวิ่งไล่ตามด้วยนะสี่สามศูนย์ ยู วิ่งไล่ตามด้วยโอ้โหดมากโหดมากอาร์ตี้ลงมาอีกอุ้ยติดตันดีไม่โดนเต็มๆ ออกมาฝั่งนี้ปุ๊บ สแนปโดนด้วยนะ โอ้โห สแนปโดนเฉย อ่ะ เทอร์เทิร์ในทีมเพื่อนเข้ามา โอ้โห เข้ามาก็รับเคาะไปครับ เทอร์เทิร์โดนเก็บ ชาออกมายิงเข้าไป สามร้อยสามสิบเอ็ด ได้ track ด้วย แล้วล้วงเลยครับ โอ้โห อาร์ตี้ ล็อกเป้าเรียบร้อยครับ แหม พริ้ว พริ้วสุดๆ เก็บ สี่สามศูนย์ ยู ไปได้เป็น สี่ คิวครับ โอ้โห แจ๋วอยู่นะ แจ๋วอยู่ สิบสอง เท่าครับ แต่ ไอ เอส เจ็ด นี่ทำไมเลือดยังเต็ม เลือดเต็มแล้วยังอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ ยังไงเฮ้ เขาเล่นหรือเปล่า มีคนบอกว่า แคมป์ ไอ เอส เจ็ด แคมป์ คือยังไงครับ ไม่รู้นะ ไม่ได้สังเกตตั้งแต่ต้นนะ ไม่รู้ไม่สนใจครับตอนนี้เหลืออีกสามคันครับ ทางละสามคัน ฝั่งตรงข้ามเหลือรถถังจีซอคอนเวย์นะ ซึ่งก็เลือดหายไปเยอะเหมือนกันแต่ แต่ชาของเราก็เลือดเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะ โอ้ชาแอสนาเบิลโยกมาฝั่งนี้เลยครับ น่าจะวิ่งลายเดิมหรือเปล่า ให้เดาก็คอนเวย์น่าจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องเช็คนะ ต้องเช็คในเกมนี้ยังดีว่าในฝั่งของชาแอสเนเบิลเขามี แอล ที ฝั่งตรงข้ามไม่มีนะครับ ก็บุกครับ ใช้ความได้เปรียบตรงนี้หน่อย บุกเข้ามาครับ ไอ เอส เจ็ด เริ่มทำงานครับ น่าจะเพิ่งตื่นแล้วขึ้นมาเห็นทั้งรถถังจีซอและก็คอนเวย์ด้วยนะชาหันมาเล็งรถถังจีซอหนึ่งนัดเข้าไป สามร้อยยี่สิบเจ็ด สวยๆ อาร์ตี้ลงช่วยให้ด้วย ส่วนคอนเวย์ตรงนี้อ่ะโยกตัวขึ้นมามองรถถังจีซอครับเจอแล้วฮะ อีกนัดหนึ่งได้ track ด้วย ได้ track ด้วย ลูกกระสุนวิ่งช้าอยู่นะ เขาใช้ลูกทองครับ ลูก เอ พี ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ เก็บไปโดยการบรายครับ ห้า คิวแล้วเหลือคอนเวย์กับอาร์ตี้ครับ บรายคอนเวย์โดนหรือเปล่า เหมือนจะโดนไหม อีกนัดเดียวครับสำหรับคอนเวย์ แหมอาร์ตี้ลงไปซะก่อนครับ สวยๆครับ เหลือคันสุดท้ายครับ อาร์ตี้แบทแชท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อุ้ยอุ้ยลงน้ำ โอ้โห แล้วลึกซะด้วย รถตัวเองเตี้ยซะด้วย แหมถ้าจมน้ำตรงนี้นี่ฮาเลยนะ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ <laughs> ยังอยู่ แล้วเห็นแล้วครับอาร์ตี้ครับอยู่นี่ครับ ล็อกเป้าแล้วยิงครับสองร้อยหกสิบเก้า อีกนัดหนึ่งทันไหมเอ่ยจะได้หกคิว เรียบร้อยครับหกคิว โอ้โห Top Gun แม่สวยๆครับ เดี๋ยวไปดูคะแนนกัน ในเกมนี้นี่สนุกเหลือเกินนะ โอ้โห มันมาก แล้วก็ไม่ได้ดูนานมากสำหรับ T-100 LT ด้วย ในเกมนี้ก็ เอ็ม แตกได้ เอ็ด Tanker นะครับ ความเชี่ยวชาญสูงสุดนะครับ Top Gun ครับยอดรถถัง หก คิว หรือ หก คิว ขึ้นไป High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ด้วย เป็น แอล ที ที่ได้ปืนลำกล้องใหญ่ด้วยนะ โอ้โห ยิงไปเยอะด้วยนะครับ ก็ได้เงินมาแสนสี่ค่าประสบการณ์ สี่พันแปดร้อยสิบแปด พันธบัตรด้วย สามสิบสอง ใบ ยิงไปทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยสิบหก หก คิว ด้วยกันนะครับ ค่าประสบการณ์ดิบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ยิง ยี่สิบห้า นัดเข้าเป้า ยี่สิบเอ็ด เจาะเกราะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยิงไป ห้าพันแปด นะ แล้วยังมี assist อีก สามพันแปด ด้วยนะ สามพันแปดร้อยสิบเก้า มีบล็อกด้วยนะนัดหนึ่งบล็อก แมนติคอร์นะ สามร้อยเก้าสิบ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หมื่นเจ็ดพัน ค่ากระสุน ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ยุทธปัจจัย หมื่นสามพัน ก็เหลือเงินมาใช้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เออ <laughs> ก็สนุกดี สนุกดีนะ แล้วก็ไม่ได้เห็นนานมากสำหรับ T-100 LT เกมนี้สนุกมากๆนะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณชาแอสนับเบิลด้วยนะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ นานๆจะได้ดูคันนี้นะ เออ หวังว่าจะถูกใจหลายคนนะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ